ป้าเดินไปแปรงฟันค่ะ น้องลูกกำลังจะไปแปรงฟัน อุปกรณ์ แปรงสีฟันและยาสีฟันนะคะ อ่า ก่อนแปรงฟันเราต้องบีบยาสีฟัน โอเค บ้วนปากลงมาเรื่อยๆ ว้า บ้วนให้ลงในนี้สิ ให้ลงในอ่างสิลูก เดี๋ยวมันกระเด็นไปอยู่ตรงอื่นนะ ใช่ เก่งมาก อ่า ทีนี้เราจะอ้าปากเลยนะ อ้าปาก อ่า แปรงฟันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อ้าปากกว้างๆเลย เก่งมาก อ่า การแปรงฟันเนี่ยดีใช่ไหมครับ อืม เป็นเด็กต้องแปรงฟันทุกวันนะ เช้าเย็น เห็นไหม แปรงฟันไม่ยากเลย อ่า ถ้าเราไม่แปรงฟันแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
หน่อยกินฟัน
หนอนกินฟันแล้วฟันจะเป็นยังไงอีกครับ ฟันผุไหม อืม อ่า อ่า ข้างบน แปรงข้างบน เก่งมากเลยน้องลุกเนี่ย อ่า เห็นไหม แปรงฟันไม่ใช่เรื่องยาก เราต้องแปรงฟันเช้าเย็นเนาะ เพื่อให้ฟันเราขาวจั๊วจั๊ว อ่า เรากินข้าวมาแล้วเราก็ต้องแปรงฟัน อ่า
จุดไก่มาแล้ว
อ่า บ้วนปาก อ่า เก่งมาก อ่ะ น้องลุกบ้วนปากอันนี้ด้วยครับ อืม บ้วนปาก อ่า อีกทีหนึ่ง บ้วนปาก บ้วนครับ บ้วนครับ อ่า โอเค เดี๋ยวแม่จะต้องแปรงอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวฟันหน้า อ้าปาก อ่า เก่งมาก ฟันบน เดี๋ยวฟันบน อ่า น้องลูกจะบ้วนปากเหรอ อ่า โอเค เก่งมากครับ ทีนี้ฟันบนครับ อ่า ฟันบนนะครับ เก่งมาก นี่ เห็นไหม เก่งมาก อ่า เราต้องแปรงฟันให้สะอาด ฟันเราจะได้สวยๆใช่ไหม ฟันน้องลูกจะได้ขาวจั๊วเลย อ่า บ้วนปากอีกทีนึง อ่า น้องลูกอ้าปาก บ้วนปากครับ ดื่มน้ำ บ้วนน้ำครับ บ้วนน้ำ โอเค เดี๋ยวดูสิ ฟันขาวยัง อ่ะ เห็นไหม ดูกระจกสิ เห็นไหม น้องลูกแปรงฟันในกระจก เห็นไหม อ่า เห็นไหม น้องลูกแปรงฟันในกระจก เก่งมากเลย น้องลูกเก่งมากเลย เดี๋ยวเสร็จแล้วนะ นี่ข้างบนแล้วครับ อ่า อ่ะ เสร็จแล้ว บ้วนปาก อุ้ย อุ้ย โอเคเก่งมาก ฟันขาวจั๊วเลย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน